สวัสดีสมาชิกใน เอฟ ซี แฟนหวยหุ้นนิเคอิทุกท่าน คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิ นิเคอิเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมพี่น้อง ก็ลงไว้เป็นแนวทางลงไว้เป็นทางเลือก สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามช่อง ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง ถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน เลขก็มีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้าง อืมเราก็เลือกได้พี่น้องว่าจะตามหุ้นใด อืมสำหรับผลหวยหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ยี่สิบตุลาคม อ่าผลก็ออก สี่หนึ่งห้า ล่างสองสาม อ่าหลุดพี่น้องมื้อนี้หลุดสายวิ่งสายหลุด อ่าบ่ผ่านบ่มา อืม ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ สำหรับคลิปนี้ให้ก็มาเบิ่งกันใหม่ แนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมพี่น้อง นี่เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม ชุด เจาะสองตัวบนล่าง ชุดเจาะสองตัวบนล่างก็จะมี สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สายวิ่งสายหลุด เด่นสามร่องสี่พี่น้อง ถ้าว่าชอบตัวเด่นสามก็เอาตัวร่องไปจับก็จะได้ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด อืม กับประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ดตุลาคม ส่วน ชุดนิ่น ส่วนชุดนิ่นไปมักนิ่นพี่น้อง ชุดนิ่น ไปมักนิ่นแล้วก็จะนิ่นไปที่ อันนี้คือชุดนิ่น นี่คือชุดนิ่นพี่น้อง อ่าสามตัวให้อยาก ลองเอาไปเสี่ยงกับลองเบิ่งพี่น้อง ตัวก็จะมีสอง ห้า ประมาณนี้พี่น้อง คือแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้า อืมผู้ใดมัก ลองเบิ่งพี่น้องถูกอกถูกใจก็ตามพี่น้องถ้าชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ใส่โชคๆมันๆทุกคนครับ